เข้าบ้านกัน กัปตันครับ เข้าบ้านกัน มา มาดู
ไม่รับไหมเดี๋ยวยืนยันก่อนเลยก็ได้ถ้าบอกก็ถูกเดี๋ยวบอกไปได้ไม่ได้ตังค์เท่าไหร่ไม่รู้
โดดข้ามหน่อยครับ ข้ามขั้นแรกหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ถอดเกิบนะลูกนะ ถอดเกิบ โอเค
ที่เจ๊เขาบอกบ้านกัปตันเพราะว่าสีมันเหมือนทะเลตอนแรกก็ที่ว่า
ไม่รู้ด้วยซ้ำแต่โพสต์โพสต์ลงแล้วว่าบ้านกัปตันทะเล
ใช่บอกว่าน่าจะมีเหมือนกับว่าเป็นในตัวที่จับกัปตันเหมือนกับล่องเรืออะไรประมาณเนี้ย
ใช่เอกเขาเรียกอะไรสมอใช่ไหม
พวงมาลัย
ไอ้ไม่ใช่สมอไอ้พวงมาลัย
พวงมาลัย อ้าวปีนไปเลยทีนี้
ได้เตียงไหมข้างบนอ่ะ
ใส่เตียงแล้วสามคูณสามก็ได้แล้วมั้งสาม
เล็กๆ เมตรยี่ประมาณเก้าฟุตนะ
เปิดไฟเปิดใช้ได้แล้ว
วันนี้เขาอยากได้วันนี้ขายเขาได้เขาอยากได้
นี่ นี่ มีมุ้งลวดให้ด้วย ได้เปิดออกไหมมืดแน่เลย
เดี๋ยวว่ายุงเยอะในแถวนี้กลางคืน
ใช่
ยังดีนะเมื่อคืนไม่เท่าไหร่มันมันได้กิ้งสี่ทินเนอร์เราก็ละ
เออเพียว มาแต้มสีตรงนี้ให้หน่อย
เออเพราะธรรมดาว่าโอ้โหนั่งกินข้าวไป
เก็บสียัง เก็บสีฟ้ายัง
เดี๋ยวออกได้ได้อยู่
เก็บน้ำเงิน เก็บสีน้ำเงิน เจ๊เห็นแล้วน่ะ